สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
น้อยคนนักที่จะเคยได้ยินเทศกาลสุดแปลกวันแห่งความตาย หรือ Day of the Dead เทศกาลสุดแปลกของเม็กซิโก ที่จะเฉลิมฉลองพาคนตายกลับบ้าน ซึ่งนับว่าเป็นวันของการต้อนรับครอบครัว เพื่อนฝูง และคนรักที่ล่วงลับไปแล้ว กลับมาเยี่ยมคนใกล้ชิดที่โลกอีกครั้ง ที่จะจัดขึ้นเป็นประจำในทุกๆปี ระหว่างวันที่ 31 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนของทุกปี โดยทั่วทั้งเม็กซิโกจะมีแต่ความสนุกสนานครื้นเครงเต็มไปด้วยการแต่งหน้าเป็นหัวกะโหลก แสงสีเสียงและดนตรีแห่งความสุขสำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นตลอด 3 วัน ในวันแรกวันที่ 31 ตุลาคม หลายบ้านจะมีการทำความสะอาดและจัดแท่นบูชา เพื่อเตรียมอาหารชุดใหญ่รองรับสมาชิกในครอบครัวที่ล่วงลับไปแล้วกลับมา ต่อมาในวันที่ 1 พฤศจิกายน จะเป็นการต้อนรับวิญญาณของเด็กๆกลับคืนสู่ครอบครัว และในส่วนของวันที่ 2 พฤศจิกายน คือวันต้อนรับวิญญาณผู้ใหญ่กลับมาบ้าน ก็จะมีการเยี่ยมบรรพบุรุษที่หลุมศพทำความสะอาด ให้ดอกไม้ จุดเทียนไว้อาลัย รวมถึงพูดคุยทักทายกับผู้ที่ล่วงลับ รวมไปถึงการโปรยดอกดาวเรือง เพื่อนำทางให้วิญญาณกลับมาที่บ้านของตัวเองได้ถูก จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้คนทั่วไป จะสามารถพบเห็นบริเวณพื้นของสุสานหลุมศพ จะเต็มไปด้วยกลีบดอกดาวเรือง นอกจากนี้ไฮไลท์ที่โดดเด่นและเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลนี้ คือนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเม็กซิโก จะได้เห็นผู้คนแต่งหน้ากันเป็นรูปโครงกระดูกคาทินาสัญลักษณ์ของเทศกาลนี้ รวมทั้งมีการใส่ชุดประจำชาติและชุดราตรีสุดอลังการ มาร้องเล่นเต้นรำเล่นดนตรีกันอย่างสนุกสนานครื้นเครงกลายเป็นเทศกาลใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวเม็กซิโก ด้วยเหตุนี้เทศกาลวันแห่งความตาย จึงถูกขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาติ เมื่อปีพ.ศ. 2551 อีกด้วย